สวัสดีครับ พวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง John Wick ภาค สาม โดยภาคนี้เดินทางมาถึงภาค สาม แล้ว ใครนะครับที่ยังไม่ดูภาค หนึ่ง และภาค สอง ดูภาคนี้เลยงงแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นกลับไปดูภาค หนึ่ง และภาค สอง ตามตัวไอด้านบนได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ดูภาค หนึ่ง และภาค สอง แล้ว เชิญชมภาค สาม ได้เลยครับ เปิดเรื่องมาที่จอห์นวิกกำลังวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดจากนักฆ่าทั่วทั้งเมือง เนื่องจากมีคำสั่งให้ฆ่าจอห์นวิก และคำสั่งนี้จะมีผลในอีก หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งในระหว่างที่จอห์นกำลังวิ่งหนีเราจะได้รู้ว่าจอห์นได้ถูกนักฆ่าทั่วทั้งเมืองจ้องเล่นงานเพราะว่าเขานั้นมีค่าหัวเพิ่มขึ้นเป็น สิบสี่ ล้าน จากคำสั่งของสภาสูง แต่ก็ได้มาเจอกับนักฆ่าบารี่คิง บารี่คิงได้บอกกับจอห์นวิกว่าตอนนี้มันไม่ใช่เวลาพักของจอห์นวิก พร้อมชี้ไปที่นาฬิกาเพื่อจะบอกจอห์นวิกว่าใกล้ครบ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วพอครบ หนึ่ง ชั่วโมงนักฆ่าทั่วเมืองจะสามารถตามล่าจอห์นวิกได้ จอห์นวิกจึงรีบวิ่งออกมาจากตรอกนั้นทันที ต่อมาจอห์นได้โบกรถแท็กซี่เพื่อที่จะให้แท็กซี่ไปส่งที่หอสมุด แต่รถนั้นก็ติดเอามากๆ ทำให้จอห์นนั้นหยิบเหรียญทองขึ้นมาหนึ่งเหรียญพร้อมกับบอกคนขับรถแท็กซี่ว่าให้พาหมาของเขาไปส่งที่ The Continental โดยตัวคนขับรถนั้นก็เป็นนักฆ่าเช่นกัน และเขาก็รู้จักจอห์นเป็นอย่างดี เขาจึงรับปากว่าจะนำหมาของจอห์นวิกไปส่งที่นั่นอย่างปลอดภัย จากนั้นจอห์นจึงวิ่งลงจากรถและมุ่งหน้าไปที่หอสมุดทันที เมื่อจอห์นเข้ามาในหอสมุดเขาก็ได้ถามหาหนังสือเล่มหนึ่งจากบรรณารักษ์และเขาก็ได้ตรงไปหยิบหนังสือเล่มนั้นทันที ภายในหนังสือจอห์นได้ซ่อนสิ่งต่างๆไว้ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอเส้นหนึ่ง ตราประทับและเหรียญทองอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งก่อนที่เขาจะออกไปก็ได้มีนักฆ่าร่างใหญ่คนหนึ่งเข้ามาจัดการกับจอห์น จอห์นจึงได้บอกกับนักฆ่าคนนั้นว่านี่มันยังไม่ถึงเวลานะ แต่นักฆ่าคนนั้นก็ไม่สนใจพร้อมตรงมาจัดการจอห์นทันที แต่ด้วยความโหดของจอห์นวิก จอห์นจึงได้จัดการนักฆ่าคนนี้ลงไปได้ ด้วยการนำสันหนังสือตีเข้าไปหลายที่และปิดฉากด้วยการหักคอชายคนนี้ทันทีหลังจากจัดการเสร็จจอห์นจึงได้ออกมาจากห้องสมุด และในตอนนี้จอห์นก็ได้รับบาดเจ็บที่คอเป็นอย่างมากเนื่องจากการต่อสู้เมื่อสักครู่นี้ เขาเลยมุ่งหน้าไปหาหมอคนที่เคยรักษาเขาในภาคที่ สอง เพื่อที่จะให้รักษาเขาอีกครั้งหนึ่ง ในตอนแรกหมอก็ไม่อยากจะช่วยจอห์นเลย เนื่องจากเวลาใกล้จะหมดแล้ว แต่จอห์นก็ยังได้บอกกับหมอไปว่านี่มันเหลือเวลาอีก ห้า นาที หมอจึงยอมรักษาให้ หมอจึงได้เริ่มเย็บแผลที่ถูกแทงมา ในระหว่างที่หมอกำลังเย็บแผลอยู่นั้น เวลาก็ได้หมดลง ตอนนี้หมอไม่สามารถช่วยจอห์นได้แล้ว เนื่องจากมันเป็นกฎทำให้จอห์นนั้นต้องเย็บแผลด้วยตัวเอง และต่อจากนั้นไม่นานจอห์นก็ได้เย็บแผลจนเสร็จและกำลังจะออกไป แต่ในขณะที่จอห์นนั้นกำลังจะเดินออกไป หมอก็ได้บอกกับจอห์นว่าให้จอห์นนั้นนำปืนขึ้นมาและยิงไปที่หมอ เพื่อเป็นการสร้างเรื่องว่าจอห์นนั้นได้บังคับให้หมอช่วย จากนั้นจอห์นก็ได้ยิงเข้าไปที่ขาของหมอสองนัด โดยที่หมอนั้นยังไม่ทันตั้งตัวเลยต่อมาเมื่อจอห์นรักษาตัวเองเสร็จก็เป็นเวลาเดียวกันกับค่าหัวของจอห์นนั้นได้ถูกประกาศออกไปให้เหล่านักฆ่าทั่วโลกได้รับรู้อย่างเป็นทางการ ว่านับตั้งแต่วินาทีนี้ไปนักฆ่าทั่วเมืองสามารถจัดการเขาได้ และใครที่สามารถจัดการจอห์นวิกได้จะได้รางวัลไปถึง สิบสี่ ล้านทำให้ในระหว่างที่จอห์นกำลังวิ่งหนีอยู่นั้นก็ได้ถูกนักฆ่าชาวจีนวิ่งไล่ตามมาเพื่อหวังจะฆ่าจอห์นวิกและรับค่าหัวไป จอห์นจึงวิ่งเข้าไปในพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่ง ซึ่งในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เก็บอาวุธเก่าๆไว้มากมาย เมื่อจอห์นเข้าไปแล้วก็ได้พบกับปืนต่างๆที่อยู่เป็นจำนวนมาก จอห์นเลยหยิบปืนขึ้นมาต่อสู้ปรากฏว่าปืนนั้นไม่สามารถใช้งานได้ จอห์นจึงประกอบมันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในระหว่างที่จอห์นนั้นกำลังประกอบปืนอยู่ก็ได้มีนักฆ่าคนหนึ่งวิ่งขึ้นมา และจอห์นจึงได้ยิงเปิดนักฆ่าคนนั้นไปทันที และก็ได้มีนักฆ่าคนอื่นๆตามมาสมทบ และจอห์นก็ได้จัดการพวกนั้นลงได้ทั้งหมด โดยที่จอห์นนั้นก็ได้จัดการเหล่านักฆ่าพวกนี้ด้วยอาวุธมีดที่เก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์ จอห์นได้ปามีดเหล่านี้ใส่นักฆ่าและจัดการพวกมันได้ แต่ก่อนที่จอห์นนั้นกำลังจะเดินออกไปจากพิพิธภัณฑ์ ก็ได้มีชายคนหนึ่งที่ยังไม่ตายทำให้จอห์นนั้นได้หยิบขวานขึ้นมาและปาเข้าไปที่ชายคนนั้นทันที และจอห์นจึงได้รอดออกมาจากพิพิธภัณฑ์จนได้ หลังจากที่จอห์นนั้นออกมาได้ก็ยังไม่วายถูกนักฆ่าอีกกลุ่มหนึ่งขับรถชนและพยายามไล่ล่าจอห์น จอห์นเลยวิ่งหนีเข้าไปในโรงม้าและจัดการเหล่านักฆ่าพวกนั้นโดยการที่ให้ม้านั้นเตะเข้าไปที่หน้าของพวกมัน ซึ่งก็สมศักดิ์ศรีนักฆ่าอันดับหนึ่งมีวิธีสังหารที่มากมายเหลือเกินหลังจากนั้นจอห์นจึงได้ขี่ม้าตัวหนึ่งออกมา แต่ก็ยังมีนักฆ่าอีกสองคนขับมอเตอร์ไซค์ตามจอห์นมาอีก และจอห์นจึงได้จัดการพวกมันด้วยปืนของพวกมันเอง และจอห์นก็ได้หนีมาได้ในที่สุด หลังจากที่หลบหนีจากนักฆ่ามาได้ จอห์นจึงได้เข้าไปในโรงแสดงละครแห่งหนึ่ง ซึ่งภายในโรงละครแห่งนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นที่อยู่ของแก๊งแก๊งหนึ่ง และเมื่อจอห์นเข้ามาในโรงละครได้แล้ว เขาจึงได้ขอพบกับเจ้าของสถานที่แห่งนี้ ซึ่งเมื่อได้พบกับเธอ จอห์นจึงได้โชว์สร้อยคอที่จอห์นนั้นเพิ่งไปเอามาจากห้องสมุดให้เธอดู และดูเหมือนว่าตอนนี้จอห์นวิกนั้นอยากให้เธอช่วย แต่ในตอนแรกเธอนั้นไม่อยากจะช่วยจอห์นวิกเลย และเธอยังบอกกับจอห์นวิกอีกว่า ในสองอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ จอห์นนั้นได้สร้างเรื่องขึ้นมามากมาย หลังจากเรื่องพวกนั้นจอห์นยังได้กลับมาหาเขาเหมือนกับว่าตอนนี้จอห์นนั้นกำลังพาความตายมาหาเธอ และยังถามจอห์นอีกว่าจอห์นนั้นจะตอบแทนเธอแบบนี้งั้นหรอ ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะเคยมีพระคุณกับจอห์นวิกนะครับแต่จอห์นวิกนั้นกลับบอกเธอไปว่าจอห์นนั้นเป็นบุตรแห่งเบลารุส ตอนนี้เขามีสถานะเป็นเหมือนเจ้าหนี้ของเธอ และเธอนั้นมีศักดิ์เป็นลูกหนี้ของจอห์น เธอจะต้องชดใช้หนี้ให้กับจอห์น นี่คือเหตุผลที่จอห์นเดินทางมาหาเธอเพื่อให้เธอช่วยในวันนี้ เมื่อเธอเห็นดังนั้นเธอก็ปฏิเสธไม่ได้ เพราะว่าจอห์นนั้นมีสร้อยคอเส้นนี้อยู่ ซึ่งสร้อยคอเส้นนี้จะเปรียบเสมือนตัวแทน ทำให้คนที่มีสร้อยคอเส้นนี้อยู่สามารถขออะไรจากเธอก็ได้ ทำให้ตอนนี้เธอนั้นไม่มีทางเลือกนอกจากต้องช่วยพระเอก และเธอก็ได้พาจอห์นเข้าไปด้านใน
ด้านในโรงละครก็เต็มไปด้วยนักแสดงที่เต้นบัลเล่ต์อยู่นะครับ และก็ยังมีนักฆ่าที่กำลังฝึกฝนกันอยู่ ดูเหมือนว่าจอห์นนั้นจะโตมาจากที่นี่และได้รับการฝึกมาจากที่นี่เช่นเดียวกัน หลังจากที่จอห์นเข้ามาด้านใน จอห์นก็ได้ขอใช้ตั๋ว ซึ่งก็คือสร้อยเส้นนี้นี่เอง และขอให้เธอนั้นส่งตัวจอห์นไปคาซาบลังกาซึ่งที่นั่นเปรียบเสมือนสถานที่ที่เริ่มต้นขององค์กรนักฆ่า เมื่อเธอรู้ถึงสถานที่ที่จอห์นจะไปแล้ว เธอก็ตอบตกลง และก็ได้บอกกับจอห์นไปว่า ตั๋วนี้จอห์นได้ใช้มันแล้ว และเธอก็ได้สั่งให้คนของเธอเอาสร้อยคอที่จอห์นมีอยู่นั้น ไปจี้ไฟแล้วมาประทับที่หลังของจอห์นเปรียบเสมือนว่าจอห์นนั้นได้ใช้พันธสัญญานี้ไปเรียบร้อย และก็สั่งให้คนของเธอพาจอห์นไปขึ้นเรือชูชีพเพื่อพาไปยังคาซาบลังกา ตัดภาพมาที่เดอะคอนติเนนทัลได้มีหญิงสาวผมสั้นคนหนึ่งเดินเข้ามาในโรงแรม เธอได้โชว์เหรียญเหรียญหนึ่งให้กับชารอนดู เมื่อชารอนเห็นเหรียญนั้นก็ทราบได้ทันทีว่า เธอนั้นเป็นตุลาการที่มาจากสภาสูง และเธอนั้นจะมาขอเข้าพบวินสตัน ชารอนเลยให้เธอเข้าไป เมื่อเธอเข้ามาพบกับวินสตันแล้ว เธอก็ได้มาขอตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นี่ เนื่องจากมีการหลั่งเลือดภายใต้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเดอะคอนติเนนทัล วินสตันเลยบอกไปว่า เขาก็ไม่สามารถควบคุมความประพฤติของจอห์นได้เหมือนกัน ในการที่จอห์นทำเรื่องแบบนี้ และศพของซานติโนก็ยังอยู่ที่นี่ เธอเลยขอลงไปดูศพของซานติโน หลังจากที่เธอมาถึง เธอก็เห็นว่าซานติโนนั้นถูกยิงด้วยปืนจุดสี่ห้า และเธอก็ได้บอกกับวินสตันไปว่า ในครั้งนี้เธอไม่ได้มาสืบเรื่องของจอห์นแต่เธอนั้นมาจัดการกับวินสตันที่ปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น และยังไม่จัดการกับจอห์นในทันทีที่เขาก่อเรื่อง แต่ยังให้เวลาเขาหนีอีกหนึ่งชั่วโมง เธอไม่อาจละเลยเหตุการณ์นี้ไปได้ เธอจึงสั่งปลดวินสตันลงจากผู้จัดการของเดอะคอนติเนนทัลสาขานี้ และให้เวลาวินสตันเจ็ดวันในการสะสางงานทั้งหมด และจะหาคนมารับตำแหน่งใหม่แทนให้ ต่อมาเธอก็ได้มาหาบอเวอรี่คิงต่อ เมื่อเธอเดินมาถึงแล้ว เธอก็ได้มาคุยกับบอเวอรี่ว่าบอเวอรี่เป็นคนให้กระสุนเจ็ดนัดกับปืนหนึ่งกระบอกกับจอห์นทั้งที่รู้ว่าเขาจะนำปืนนี้ไปต่อต้านสภา และบอเวอรี่คิงก็ยังให้การช่วยเหลือเขา เธอได้สั่งให้บอเวอรี่คิงนั้นลงจากตำแหน่งหัวหน้าแก๊ง โดยให้เวลา เจ็ด วันเหมือนกับวินสตัน แต่บอเวอรี่กลับบอกไปว่าไม่มีใครมาแทนที่เขาได้ ตัวเขาก็คือบอเวอรี่คิงราชาแห่งเหล่านักฆ่า และเป็นเจ้าของตรอกทุกตรอกภายในเมืองนี้ เธอไม่รู้หรอกว่าเพียงแค่เขาโบกมือไปมานั้นจะเกิดอะไรขึ้น แต่ตุลาการนั้นก็บอกกลับไปว่า อย่าหลงคิดว่านายจะอยู่นอกกฎได้ ไม่มีใครสามารถอยู่นอกกฎของสภาสูงได้หรอก และเธอก็ได้เดินจากไป ตัดภาพมาที่จอห์นเขาได้มาถึงคาซาบลังกาแล้ว จอห์นได้มุ่งหน้ามาที่เดอะคอนติเนนทัลสาขานี้ และในระหว่างที่จอห์นกำลังมุ่งหน้าไป ก็ยังไม่วายมีนักฆ่าสองคนนั้นเข้ามาจัดการกับจอห์น แต่ในระหว่างที่จอห์นกำลังต่อสู้กับพวกนั้นอยู่ ก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วบอกกับพวกนั้นไปว่า อย่ามาทำแบบนี้กับเพื่อนคนสนิทของเราสิ และบอกให้จอห์นนั้นมากับเขาหน่อย เพื่อที่จะได้ไปพบกับผู้จัดการเดอะคอนติเนนทัลสาขานี้ เพราะดูเหมือนว่าเธอจะรู้แล้วว่าจอห์นมาถึง เมื่อทั้งคู่ได้ยินดังนั้น พวกเขาเลยยอมที่จะหยุดต่อสู้กัน แต่ในระหว่างที่จอห์นกำลังหันหลังเดินออกมา นักฆ่าคนนั้นเลยฉวยโอกาสที่จะหยิบปืนขึ้นมายิงใส่จอห์น แต่ก็ได้ชายที่มาช่วยจอห์นหันกลับไปยิงใส่ ซึ่งจอห์นนั้นก็ได้ขอบคุณชายคนนี้ไปที่ได้ช่วยเขา ชายคนดังกล่าวก็ได้พาจอห์นไปที่ห้องแห่งหนึ่ง เมื่อจอห์นเข้ามาแล้วเขาก็ได้เข้ามาเจอกับหมาสองตัว และเมื่อเจ้าหมาพวกนั้นเห็นจอห์นพวกมันก็ได้ขู่ใส่จอห์นและพร้อมที่จะเข้ามาขย้ำจอห์นในทันที แต่ในระหว่างนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินออกมา แล้วบอกกับจอห์นไปว่าจอห์นนั้นก็รักหมาเหมือนกันใช่ไหม แต่ยังไม่ทันไรเธอคนนั้นก็ได้เอาปืนยิงใส่จอห์นในทันที แต่จอห์นก็ไม่เป็นอะไรมากเนื่องจากสูทของเขานั้นกันกระสุน ซึ่งเธอคนนี้จะมีชื่อว่าโซเฟียนั่นเอง จอห์นได้โชว์ตราพันธสัญญาให้โซเฟียดู และบอกให้โซเฟียนั้นช่วยเขา จอห์นไม่ได้จะให้โซเฟียไปฆ่าใคร แต่อยากให้พาไปหาเบรันดาเจ้านายเก่าของเธอ แต่เธอก็ปฏิเสธจอห์นไปในทันที เนื่องจากว่าตอนนี้เธอเป็นผู้จัดการของเดอะคอนติเนนทัลสาขานี้แล้ว และผู้จัดการของเดอะคอนติเนนทัลจะต้องขึ้นตรงกับสภาสูง ถ้าหากเธอทำเรื่องนี้เธออาจจะถูกสภาสูงเล่นงานเอาได้ แต่จอห์นก็ยังบอกอีกว่า ตอนที่เธอมาขอให้จอห์นช่วย ในตอนนี้ให้พาลูกสาวของเธอหนีไป จอห์นก็ช่วยเธอแล้ว และเธออยากจะรู้ไหมล่ะว่าลูกสาวของเธออยู่ที่ไหน โซเฟียก็ตอบกลับไปทันทีว่าเธอไม่อยากรู้ เพราะว่าเมื่อเธอรู้แล้วเธอจะต้องออกตามหาลูกสาวเธออย่างแน่นอน และลูกสาวเธอจะต้องพลอยซวยไปด้วยทำให้ในที่สุดโซเฟียก็ตอบตกลงที่จะพาจอห์นไปหาเบอร์รันดาเพราะเธอนั้นไม่มีทางเลือกเลย ตัดกลับมาที่ตุลาการ เธอได้ไปยังร้านขายซูชิแห่งหนึ่ง ซึ่งเราจะได้รู้นะครับว่าเจ้าของร้านนี้จริงๆแล้วเขาเป็นนักฆ่าที่เก่งกาจมากๆ และตุลาการก็ได้มาว่าจ้างให้พวกเขาไปจัดการกับจอห์นและคนที่ให้การช่วยเหลือจอห์น ตัวเขานั้นก็สนใจในงานนี้และขอรับงานนี้ไป โดยที่พวกเขาจะเริ่มจัดการกับคนที่ช่วยเหลือจอห์นก่อน ซึ่งคนแรกที่จะโดนจัดการก็คือ ผู้อำนวยการโรงละครที่ช่วยเหลือให้จอห์นไปยังคาซาบลังกาได้ ลูกน้องของเธอก็ถูกนักฆ่าที่เป็นเหมือน assassin จัดการลงได้ทั้งหมด และพวกนั้นก็ได้เข้ามาถึงตัวเธอ ตุลาการได้เดินเข้ามาบอกกับเธอว่า เธอนั้นมีความผิดต่อสภาสูง เนื่องจากให้การช่วยเหลือจอห์นและเธอจะต้องรับผิดชอบโดยการหลั่งเลือดให้กับสภา โดยที่ตุลาการนั้นให้เธอยื่นมือที่ช่วยเหลือจอห์นออกมา ทันใดนั้น assassin ก็ได้เสียบมีดไปที่มือของเธอทันทีเพื่อเป็นการไถ่โทษนั่นเอง ต่อมาก็เป็นคิวของบอรี่คิงที่เขานั้นได้ให้การช่วยเหลือจอห์นโดยการให้กระสุนไปเจ็ดนัดกับปืนอีกหนึ่งกระบอกลูกน้องของเขาก็ถูกจัดการลงได้ทั้งหมดเช่นกัน และตัวเขานั้นก็ได้รับโทษโดยการถูกฟันเจ็ดครั้งเหมือนกับที่ให้กระสุนจอห์นวิกไปเจ็ดนัดนั่นเอง ตัดกลับมาที่โซเฟียและจอห์นพวกเขาทั้งคู่ก็เตรียมตัวที่จะไปพบกับเบรนด้าเจ้าไก่เก่าของโซเฟีย โดยที่โซเฟียนั้นก็ได้พาเจ้าหมาสองตัวนี้ไปด้วย หลังจากที่ทั้งคู่มาถึง จอห์นก็ขอให้เบรนด้าช่วยพาตัวเขาไปหาคนที่มีอำนาจเหนือสภาสูงก็คือเหล่าผู้เฒ่า แต่เบรนด้านั้นก็ได้บอกกับจอห์นไปว่าจอห์นนั้นเข้าใจผิดแล้ว ผู้เฒ่าไม่ใช่คนที่จอห์นจะไปหาได้ง่ายๆ ตัวผู้เฒ่าต่างหากที่จะมาหาจอห์นเอง และถ้าจอห์นอยากจะไปพบพวกเขา จอห์นก็ต้องเดินตามกลุ่มดาวหมาป่าไปเรื่อยๆ และเมื่อจอห์นเดินไปจนหมดแรงแล้ว ตัวผู้เฒ่าก็จะมาหาจอห์นเอง หรืออาจจะไม่มาก็ได้ หลังจากที่จอห์นได้ทราบข้อมูลจากเบรนด้าแล้ว เขาก็ขอบใจเบรนด้าและก็ขอตัวกลับออกมาแต่เบรนด้ากลับบอกไปว่าเขาให้ข้อมูลกับจอห์นและโซเฟียไปแล้ว พวกเขาก็ต้องมีสิ่งตอบแทนให้กับเขาเหมือนกัน โดยที่เขานั้นก็ชอบหมาของโซเฟียมากๆ เลยจะขอหมาของโซเฟียหนึ่งตัว โซเฟียปฏิเสธที่จะให้เจ้าหมากับเบรนด้าทันที เพราะว่าเธอนั้นรักหมาของเธอมากๆ และเมื่อเบรนด้ารู้ว่าโซเฟียไม่ต้องการที่จะให้เจ้าหมากับเขา เขาเลยได้คว้าปืนยิงใส่มัน โซเฟียที่ได้เห็นดังนั้น เขาก็เสียใจเป็นอย่างมาก และรีบวิ่งเข้าไปดูเจ้าหมาในทันที แต่ก็พบว่ากระสุนที่ยิงมานั้นได้ชนเข้ากับเชือกเกราะที่โซเฟียใส่มาให้กับพวกมัน ทำให้พวกเจ้าหมานั้นไม่เป็นอะไร ทันใดนั้นโซเฟียได้คว้าปืนที่อยู่ภายใต้ชุดเกราะของพวกเจ้าหมา จัดการกับเบรนด้าและลูกน้องของเขาทำให้เกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้น โซเฟียและจอห์นก็ได้เข้าต่อสู้กับลูกน้องของเบรนด้าที่เข้ามาอย่างมากมาย ด้วยความที่โซเฟียและจอห์นนั้นเคยช่วยกันต่อสู้มาก่อนทำให้การต่อสู้ในครั้งนี้ทั้งคู่เข้าขากันเป็นอย่างมาก แล้วสามารถจัดการกับลูกน้องของเบรนด้าลงได้ทั้งหมด รวมถึงเจ้าหมาทั้งสองตัวนี้ก็ช่วยในการต่อสู้ของโซเฟียด้วย ในระหว่างที่พวกเขากำลังหลบออกมา ก็ได้มีรถขับเข้ามาดักหน้าพวกเขา พวกเขาได้จัดการกับพวกนั้นลงได้ และก็ได้เอารถหนึ่งคันขับออกมาและมุ่งหน้าไปตามที่เบรนด้านั้นบอกมา
รถก็ได้น้ำมันหมดอยู่กลางทะเลทราย พวกเขาทั้งหมดจึงจำเป็นต้องลงจากรถ และจอห์นก็ได้มอบตราพันธสัญญาคืนให้แก่โซเฟียเพื่อเป็นการสิ้นสุดพันธสัญญาระหว่างทั้งคู่ โซเฟียก็ได้บอกกับจอห์นอีกว่าจอห์นนั้นต้องตายอย่างแน่นอน ถ้าไม่ตายกลางทะเลทรายก็คงตายข้างถนน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้จากกัน จอห์นก็ได้มุ่งหน้าต่อไปเรื่อยๆ จนในที่สุดจอห์นก็หมดแรงและก็ได้ล้มลงไป แต่ในระหว่างนั้นก็ได้มีคนคนหนึ่งเข้ามาพบจอห์นและได้พาเขาไปที่สถานที่แห่งหนึ่ง เมื่อจอห์นได้ฟื้นขึ้นมาเขาก็พบว่าเขานั้นยังไม่ตาย และชายที่อยู่ตรงหน้าของจอห์นวิกจึงได้ให้จอห์นวิกนั้นดื่มน้ำก่อน หลังจากที่จอห์นดื่มน้ำแล้วก็ได้พูดคุยกับชายคนดังกล่าว และปรากฏว่าชายคนนี้ก็คือผู้เฒ่าที่มีอำนาจเหนือกว่าสะพานสูงนั่นเอง ในที่สุดตอนนี้จอห์นวิกก็ได้พบตัวผู้เฒ่าแล้ว ผู้เฒ่าจึงได้ถามจอห์นวิกไปว่าจอห์นนั้นหลงทางมาไกลอย่างนี้ได้อย่างไร ซึ่งเขานั้นไม่ได้หมายถึงสถานที่แห่งนี้แต่หมายถึงตัวจอห์นนั่นเอง เพราะว่าตัวเขานั้นไม่เคยเห็นใครที่ดิ้นรนจะมีชีวิตรอดเหมือนกับจอห์นและขอกลับมายังจุดเริ่มต้นเหมือนเขาเลย จอห์นนั้นจึงบอกว่าเขาขอโอกาสที่จะมีชีวิตต่อ เพื่อที่จอห์นจะได้มีชีวิตอยู่เพื่อจดจำเอเลนภรรยาของเขา และตัวผู้เฒ่าเองจึงได้รับปากว่าจะให้ชีวิตใหม่กับจอห์นแต่ข้อแลกเปลี่ยนนั้นก็คือจอห์นนั้นต้องทำภารกิจให้เขาหนึ่งอย่าง และสิทธิ์การเป็นนักฆ่าของจอห์นจะกลับมา พร้อมบัญชีที่เปิดตั้งค่าหัวจอห์นจะได้ปิดลง แต่ก่อนที่จอห์นจะรับงานนี้จอห์นต้องสลักความอ่อนแอของจอห์นเพื่อแสดงความภักดีต่อสภา และสิ่งที่พระเอกจะต้องทำนั่นก็คือการตัดนิ้วที่มีแหวนแต่งงานสวมอยู่นั่นเอง เมื่อจอห์นได้ยินดังนั้นเขาก็ตกใจไปแป๊บหนึ่งจากนั้นเขาก็ได้ลงมือตัดนิ้วของตัวเองทันที และได้มอบแหวนแต่งงานให้กับผู้เฒ่าเพื่อเป็นการแสดงความภักดี และจอห์นก็ได้รับงานนี้มา หลังจากนั้นผู้เฒ่าจึงได้บอกงานที่จอห์นจะต้องทำนั่นก็คือจอห์นจะต้องไปจัดการวินตันเพราะว่าตอนนี้วินตันนั้นละเมิดกฎของสภาและต่อต้านสภาอีกด้วย จอห์นจึงตกลงรับงานนี้มา หลังจากนั้นลูกน้องของผู้เฒ่าจึงได้พาจอห์นไปเตรียมตัว โดยที่พวกเขานั้นได้เตรียมสูทใหม่ให้กับจอห์นไว้เรียบร้อย ต่อมาจอห์นก็ได้กลับมาที่นิวยอร์กเพื่อที่จะจัดการวินตัน โดยหลังจากที่จอห์นกลับมานั้น เมื่อเขาได้มาถึงจอห์นก็ได้พบกับเหล่านักฆ่าที่รอที่จะจัดการจอห์น แต่ก่อนที่จอห์นนั้นจะได้เข้าต่อสู้กับพวกเขาก็ได้มี assassin ของตุลาการนั้นโผล่เข้ามาขวาง โดยตุลาการนั้นจ้างนักฆ่าเหล่านี้เพื่อที่จะจัดการจอห์น เหล่านักฆ่าของตุลาการเข้าปะทะกับเหล่านักฆ่าที่รอจอห์นมาตอนแรก เพื่อที่จะบอกว่าพวกเขานั้นจะจัดการกับจอห์นเอง แต่หลังจากนั้นจอห์นก็ได้จัดการกับเหล่านักฆ่าของตุลาการ และเขาก็ได้หลบหนีไปในที่สุด แต่เมื่อจอห์นหลบหนีออกมาได้ จอห์นก็ได้เจอกับเหล่านักฆ่าที่ขับมอไซค์มาเพื่อจัดการจอห์นอีกครั้ง เขาเลยจัดการพวกนั้นและขโมยมอไซค์ของพวกมันมาทำให้ตอนนี้พวก assassin นั้นขับรถตามจอห์นมาอีกครั้ง พวกเขาทั้งหมดขับรถมอไซค์ขึ้นไปบนสะพาน และก็ได้เกิดการต่อสู้เกิดขึ้น ในระหว่างการต่อสู้นักฆ่าที่ตามมาจำนวนมากก็ได้ใช้อาวุธมีดในการจัดการกับจอห์น แต่นั่นก็ไม่เป็นผลแถมยังถูกจอห์นวิกนั้นจัดการลงได้ทั้งหมดจนเหลือแค่หัวหน้าของพวกมันเพียงคนเดียว จอห์นจึงได้ขับรถเพื่อที่จะหนีไอ้หมอนี่ และเป้าหมายของจอห์นที่จะไปนั่นก็คือ Continental และเมื่อถึง Continental ตอนแรกนั้นนักฆ่าจะฆ่าจอห์นภายในที่นี่เลย แต่ชาลอนก็ได้มาห้ามพวกนั้นไว้พร้อมบอกว่าที่นี่มีกฎห้ามต่อสู้กัน และถ้าหากไม่อยากเป็นเหมือนจอห์นวิกที่ทำการสังหารซานติโนในโรงแรมแห่งนี้ จนสุดท้ายจอห์นนั้นก็ถูกตามล่ามาแบบนี้ ก็จงยุติการต่อสู้นี้ลงซะ และการต่อสู้ครั้งนี้จึงได้ยุติลง ต่อมาจอห์นจึงได้เข้าไปหาวินตันเพื่อที่จะจัดการเขาตามที่ผู้เฒ่านั้นสั่งมา วินสตันก็ได้เรียกจอห์นให้มาพบกับเขาที่ห้องผู้บริหาร ซึ่งห้องบริหารนี้อยู่ด้านบนและทั้งห้องนั้นเป็นกระจก และเขานั้นก็ยินดีที่จะให้จอห์นนั้นจัดการเขา แต่ก่อนที่จอห์นนั้นจะได้ลงมือเขาก็ได้บอกกับจอห์นไปว่า ตัวเขานั้นพร้อมที่จะรับผลจากการที่เขานั้นปล่อยให้จอห์นวิกรอดไปได้ และทางสภานั้นก็จึงได้ส่งตัวจอห์นนั้นมาจัดการเขา สรุปแล้ววินตันก็ไม่ได้ลงจากตำแหน่งและยอมให้จอห์นนั้นจัดการเขาโดยดี แต่ก่อนที่จอห์นนั้นจะลงมือเขาก็ได้ถามย้อนกับจอห์นไปว่าจอห์นนั้นยินดีที่จะรับใช้สภาจริงๆหรอ จะต้องใช้ชีวิตเหมือนเป็นนักฆ่าและรับงานแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ดูเหมือนวินสตันนั้นจะไม่พอใจกับระบบของสภาสูงเป็นอย่างมาก และทั้งคู่ก็ได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ จนทำให้ทั้งคู่นั้นตกลงที่จะร่วมมือกันต่อต้านสภาสูง หลังจากนั้นตุลาการก็ได้เข้ามาถามพวกเขาว่า พวกเขานั้นจะจัดการกันและกันหรือเปล่า และทั้งคู่ก็ตอบว่าไม่ทำให้ตุลาการนั้นสั่งปลด The Continental สาขานิวยอร์กแห่งนี้ ออกจากพื้นที่ปลอดภัย และทำให้สามารถไล่ล่าจอห์นวิกและวินสตันภายในเขตของ The Continental แห่งนี้ได้ และตุลาการยังได้สั่งให้นักฆ่ามาจัดการกับจอห์นและวินสตันอีกด้วย และไม่ใช่จำนวนธรรมดาจำนวนครั้งนี้มันเยอะมากๆ ในเมื่อทั้งคู่ดูแล้วตุลาการนั้นจะส่งคนมาจัดการพวกเขาแน่นอน จอห์นจึงลงไปด้านล่างเพื่อจะเตรียมอาวุธจัดการกับพวกมัน โดยที่จอห์นและชาลอนจะเป็นคนรับหน้าที่จัดการกับพวกที่เข้ามาใน The Continental เอง ทั้งคู่ได้ลงไปเตรียมอาวุธสำหรับการจัดการกับเหล่านักฆ่าที่ตุลาการนั้นส่งเข้ามา และเมื่อเหล่านักฆ่ามาถึงพวกมันนั้นได้สวมชุดเกราะอย่างแน่นหนาและเข้ามาใน The Continental ทันที หลังจากที่นักฆ่าเข้ามาแล้ว ชาลอนจึงได้ทำการดับไฟเพื่อที่เตรียมการจะจัดการพวกนั้น และการต่อสู้ก็ได้เกิดขึ้น ชาลอน จอห์นและลูกน้องบางส่วนของวินสตันได้ทำการต่อสู้กับคนของตุลาการ ปรากฏว่าปืนของพวกเขานั้นไม่สามารถทำอะไรคนของตุลาการได้เลย เนื่องจากพวกนั้นสวมชุดเกราะอย่างแน่นหนา แต่ด้วยความเก่งของจอห์น จอห์นจึงได้ยิงปืนเข้าไปตรงที่ที่ไม่มีชุดเกราะอย่างแม่นยำ แต่ยังไงซะการต่อสู้ครั้งนี้มันก็ยังลำบากอยู่ดี จากการต่อสู้ที่ยากลำบากนี้ จอห์นก็ได้จัดการกับลูกน้องของตุลาการไปได้บางส่วนแล้ว และจอห์นจึงได้กลับมาหาวินสตันเพื่อที่จะนำอาวุธใหม่ไปจัดการกับพวกมัน เนื่องจากอาวุธที่ไปก่อนหน้านี้ไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้เลย ต่อให้ทำได้มันก็ทำได้น้อยมากๆ จอห์นและชาลอนนั้นได้กลับมาเอาปืนลูกซองที่บรรจุกระสุนเจาะเกราะเพื่อที่จะไปจัดการกับลูกน้องของตุลาการ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้จัดการกับลูกน้องของตุลาการได้สำเร็จ ในตอนนี้เหลือเพียงตัวของหัวหน้าที่ตุลาการส่งมาแค่นั้น แต่ในขณะนั้นก็มีนักฆ่าคนหนึ่งที่กำลังจะจัดการกับจอห์นได้ แต่ตัวหัวหน้าดันจัดการลูกน้องของตัวเอง และบอกว่ามันนั้นจะเป็นคนจัดการจอห์นวิกด้วยมือของมันเอง และจอห์นกับตัวหัวหน้านั้นจึงได้เข้าต่อสู้กันทันที จอห์นก็ได้ขึ้นมาต่อสู้บนห้องกระจก แต่ก่อนที่จะได้สู้กับหัวหน้านั้นก็ได้มี assassin สองคนเข้ามาขวางทางจอห์น และจอห์นจึงได้เข้าต่อสู้กับ assassin สองคนนี้ก่อน แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์จอห์นนั้นจะเสียเปรียบอยู่นิดหน่อยเนื่องจากว่าสองคนนี้สู้กันอย่างเข้าขามากเลย และดูเหมือนว่าตอนนี้จอห์นนั้นจะเสียท่า แต่ทั้งสองคนยังให้โอกาสจอห์นนั้นในการสู้อีกครั้ง ทำอย่างนี้มันเหมือนการหยามหน้าจอห์นมากๆ และจอห์นจึงได้เข้าต่อสู้กับชายสองคนนี้อีกครั้งหนึ่งโดยใช้เข็มขัดของเขาต่อสู้กับชายสองคนนี้ จนทำให้จอห์นวิกนั้นสามารถจัดการทั้งสองคนลงได้ในที่สุด หลังจากนั้นจอห์นจึงได้เข้าต่อสู้กับหัวหน้า ทั้งคู่นั้นดูเหมือนจะสูสีกันในช่วงแรก แต่ต่อมาจอห์นนั้นก็เริ่มเสียเปรียบ จนจอห์นนั้นได้พลาดท่า แต่ว่าหัวหน้า assassin นั้นก็แกล้งทำตัวเหมือนหายตัวไป และทั้งคู่จึงได้เข้าต่อสู้กันอีกครั้ง แต่ในคราวนี้ดูเหมือนว่าจอห์นนั้นจะสามารถจัดการหัวหน้าได้สำเร็จ แต่ในขณะที่จอห์นนั้นกำลังจะจัดการหัวหน้าเขาก็ได้แกล้งทำตัวหายไปเหมือนที่ก่อนหน้านี้หัวหน้าทำทำให้ตัวหัวหน้านั้นหัวร้อนเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าโดนหยามคืนนั่นเอง และทั้งคู่จึงได้เข้าต่อสู้กันต่อ ตัดภาพมาที่ตุลาการนั้นได้โทรหาวินตันเพื่อที่จะบอกเขาไปว่า คิดว่าจะยื้อสถานการณ์นี้ไปได้อีกนานแค่ไหน แต่วินตันก็ไม่ฟังและก็ตัดสายทิ้งทันที
ตัดภาพมาที่จอห์นที่กำลังต่อสู้กับหัวหน้า assassin อยู่ จอห์นได้ใช้มีดของ assassin นั้นจัดการกับเขาเอง โดยการปักเข้าไปกลางหน้าอกแล้วจัดการกับเขาลงได้ทำให้เมื่อตุลาการรู้ว่าพวกจอห์นนั้นจัดการกับเหล่านักฆ่าที่เธอส่งมาได้ทั้งหมด เธอจึงโทรมาบอกขอเจรจากับวินสตัน และวินสตันก็ตอบตกลงที่จะเจรจา พวกเขาเลยได้ขึ้นไปบนดาดฟ้าของ The Continental ตุลาการได้ถามวินสตันไปว่า รู้ใช่ไหมว่านี่เป็นเพียงนักฆ่ากลุ่มแรกที่ถูกส่งมาจัดการกับพวกเขา และคิดว่าพวกเขานั้นจะยื้อไว้ได้อีกนานแค่ไหน แต่วินสตันก็บอกกลับไปว่า ตัวเขานั้นภักดีกับสภาสูงมานานกว่า สี่สิบ ปี และอำนาจของเขาไม่ได้มีเพียงแค่ในตึกนี้ มันรวมไปถึงเมืองนิวยอร์กทั้งเมืองนี้ก็อยู่ภายใต้อำนาจของเขาเช่นเดียวกัน ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเจรจากันอยู่ จอห์นก็ได้ขึ้นมาที่ดาดฟ้าด้วย และเมื่อจอห์นขึ้นมาถึงทำให้จอห์นได้รู้ว่าตอนนี้วินสตันและตุลาการนั้นกำลังเจรจากันอยู่ ซึ่งมันไม่เหมือนกับตอนที่วินสตันนั้นคุยกับจอห์นว่าจะต่อต้านสภาสูงในตอนแรกเลยวินสตันก็ขอให้ตุลาการนั้นสั่งให้เขามีอำนาจในการปกครอง The Continental ต่อไปภายใต้อำนาจของสภาสูง ตุลาการจึงตกลงที่จะให้วินสตันมีอำนาจในการปกครอง The Continental ต่อไป แต่เขาจะต้องจัดการกับจอห์นวิกลงให้ได้ซะก่อน วินสตันก็เลยชักปืนที่เขาเตรียมมายิงใส่จอห์นในทันที จอห์นตกใจเป็นอย่างมากเพราะไม่คิดว่าวินสตันนั้นจะหักหลังจอห์นแบบนี้ และจอห์นก็ถูกวินสตันยิงใส่อย่างต่อเนื่องทำให้จอห์นนั้นพลัดตกลงมาจากตึกของ The Continental ตุลาการและวินสตันก็พอใจในสิ่งที่เกิดขึ้น เนื่องจากวินสตันนั้นก็มีอำนาจในการปกครอง The Continental ต่อไป และตัวจอห์นวิกก็ได้ถูกจัดการลงแล้ว หลังจากนั้นตุลาการก็ได้ขอตัวกลับ แต่ก่อนที่ตุลาการจะกลับ เธอก็ได้เอะใจเลยเดินไปดูศพของจอห์นที่ตกลงมาจากตึก แต่ในตอนนี้ศพของจอห์นนั้นได้หายไปแล้ว ทำให้เธอมาบอกวินสตันทันทีว่าจอห์นนั้นได้หายไปแล้ว และเขารู้ใช่ไหมว่าถ้าหากจอห์นนั้นไม่ได้ตายและรอดไปได้จากเหตุการณ์นี้จะเกิดอะไรขึ้น จอห์นอาจจะมาหาพวกเขาคนใดคนหนึ่งกลางดึก จะรอให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นไม่ได้ วินสตันจะต้องจัดการกับจอห์นลงให้ได้ หลังจากนั้นตุลาการก็ได้จากไป ตัดภาพมาที่จอห์นตัวเขาถูกลูกน้องของบาวรี่พาตัวมา ซึ่งบาวรี่นั้นก็ยังไม่ได้ตายจากการที่ถูกฟันเจ็ดครั้ง และบาวรี่ก็โกรธแค้นสภาสูงเป็นอย่างมาก เขาเลยได้สั่งให้ลูกน้องไปพาตัวจอห์นมา ทั้งคู่ได้คุยกันว่าตัวบาวรี่นั้นแค้นสภาเป็นอย่างมาก เนื่องจากสภาสูงนั้นมาเล่นงานเขา แต่สภาสูงนั้นพลาดแล้วที่ไม่จัดการเขาให้ได้ในตอนนั้นบาวรี่ก็ถามจอห์นกลับไปว่าจอห์นนั้นแค้นสภาเหมือนเขาไหม จอห์นก็บอกกลับไปว่าตอนนี้เขาแค้นสภาสูงมากๆ และทั้งคู่ก็เตรียมการที่จะจัดการกับสภาสูงนี้อย่างแน่นอน และหนังก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง John Wick Chapter สาม ภาคนี้เป็นภาคสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับแฟรนไชส์ John Wick แต่ตอนนี้ก็มีข่าวประกาศออกมาแล้วว่าจะมี John Wick สี่ ที่จะฉายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ยังไงรอติดตามได้เลยนะครับว่าเหตุการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไง จอห์นและบาวรี่จะจัดการกับสภาสูง และจอห์นจะจัดการกับวินสตันที่หักหลังเขายังไง น่าติดตามมากๆเลย ซึ่งหนังเรื่อง John Wick Chapter สาม นี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง เจ็ดจุดสี่ คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomatoes ไปถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่ายังคงมาตรฐานคะแนนที่สูงเหมือนภาคที่แล้วเลย และก่อนที่พวกเราจะลาไปหวังว่าพวกเรานั้นจะสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของทางเรานะครับ สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อน และก็อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึง nof นะครับ ขอบคุณครับ